สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเราผมอยากจะขอบคุณคุณเซชนฤทธิ์ประเสริฐถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับซื้อน้ำให้ผมกิน1แก้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ Super Thanks มันทำให้ผมรู้สึกมีความสุขและมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับงั้นเราก็เข้าสู่เนื้อหาของเราดีกว่าในตอนที่แล้วเราได้ต่อสู้กับบอสแมงมุมและเอาชนะมันลงได้ครับและได้ปลดปล่อยเมืองเบลฮาร์ดนี้ให้เป็นอิสระผู้คนภายในเมืองก็หลุดพ้นจากพัฒนาการของแมงมุม เราลองมาสำรวจที่นี่กันหน่อยดีกว่าครับ
ต้อนรับท่านทูตแสวงบุญผู้เหนื่อยล้า แม้เบลฮาร์จะไม่ได้เปล่งประกายเช่นวันวาน แต่มันยังคงเป็นจุดพักสุดท้ายที่อบอุ่นก่อนเดินทางถึงป้อมปราการ ฉันคือพาโว ผู้งดงาม มีหน้าที่ต้อนรับท่านผู้จารึกแสวงบุญที่เตรียมด้วยศรัทธา ด้วยไมตรีที่แสนอบอุ่น
Yanara.
เมืองของพวกคุณกลับมาดูมีชีวิตอีกครั้งฉันเคยกังวลว่าเมื่อช่วยเหลือปลดปล่อยพวกคุณแล้วคุณจะยังมีชีวิตกันอยู่ไหม
มันก็จริงที่ชาวเมืองส่วนใหญ่ของเราไม่ได้รอดมาอย่างปลอดภัย แต่เราจะไม่จำอยู่กับความมืด เราจะสร้าง เติบโตและต้อนรับ ดังเช่นผู้อาศัยอยู่ที่เบลฮาร์ดที่ดี พึงกระทำ
เชอมายังรอดอยู่อีกเหรอเนี่ยอ้าวผมเผลอหลับไปตอนที่ผมมาถึงที่นี่ หนทางของนักแสวงบุญเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากแต่การได้พักผ่อนถือเป็นรางวัลที่ดีที่สุดเลย ไม่เคยให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ครับไอเด็กเชอมาลองสำรวจวิชวอลดูหน่อยครับมีอยู่3ภารกิจครับรับไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราสำรวจให้ทั่วเมืองก่อนดีกว่าครับข้างบนก่อนหน้านี้มีบ้านที่เคยถูกปิดไว้ครับลองขึ้นไปดูกัน
ฮะ อะไรกัน เจ้าพกอะไรมาด้วย ต้องการอะไรจากข้า
ฉันเป็นแค่นักเดินทางฉันหวังว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากคำสาปที่ปกคลุมเมืองนี้อยู่
Megina Fora.
สิ่งที่ผูกพันพวกเขาไว้ภายนอกนั้นไม่มีความหมายสำหรับข้าเลย ไม่มีใครในหมู่พวกเขามีสายตาเฉียบคมเช่นข้าหรือมองเห็นสิ่งที่ข้าเห็น เจ้าดูมีฝีมือดีทีเดียวแถมยังเจ้าเล่ห์ไม่เบา หากเจ้าเจอของเก่าอันล้ำค่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนำมันมาที่นี่ข้าจะรับมันไว้อย่างเต็มใจ อะไรกันนี่ ข้าได้กลิ่นบางอย่างจากตัวเจ้า เจ้ามีของโบราณอยู่กับตัว มันเป็นของข้าใช่ไหม
ถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยน่าไว้ใจครับแต่ผมก็ไม่รู้จะเก็บมันไว้ทำไมลองให้มันดูก็ได้ครับ
ใช่แล้ว ของชิ้นนี้เข้ากับคอลเลกชันของข้าอย่างงดงาม ดูสิ ดูให้ดี มองดูสิ่งที่ข้าได้ครอบครอง
สหายที่รักของข้าล้วนจากไปหมดแล้ว ถูกกลืนกิน ถูกเผา ล้มลงด้วยความเหนื่อยล้า หรือที่เลวร้ายกว่านั้นก็ถูกล่อลวงจนเสียสติ สิ่งที่เราทำได้กับเจ้าตะขาบตัวนี้ถ้าจะให้พูดง่ายๆครับ พวกไอเทมโบราณที่เราเก็บได้ตามแผนที่ครับ มันจะมีเรื่องราวของมันอยู่ ถ้านำมาให้ตะขาบตัวนี้เราจะสามารถรู้เรื่องราวของไอเทมชิ้นนั้น และมันจะทำให้เราประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของเกมนี้ได้ครับ ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวให้ละเอียดที่สุดครับ ต้องนำของโบราณมาส่งให้ตะขาบตัวนี้ ไปกันต่อที่จุดต่อไปครับ ออกมาจากบ้านหลังนี้ แล้วกระโดดขึ้นไปบ้านหลังที่อยู่ทางขวามือครับ กรงเล็บนั่น เธอคือผู้ช่วยเหลือเมืองนี้เอาไว้อย่างนั้นเหรอ เข้ามาในที่พักอาศัยของพินนี้อย่างสงบนิ่ง
Benny Frank.
คุณรู้ได้ยังไงกันว่าฉันเป็นคนที่ช่วยปลดปล่อยเมืองนี้ เพราะดาบนั่นยังไงล่ะ
Weliani.
เธอเป็นยอดนักดาบ แม้แต่ดาบของปรมาจารย์แห่งดาบยังไม่มีร่องรอยแห่งความตายเหมือนกับดาบของเธอ คำสาปที่มีพลังแสนชั่วร้ายเข้าโจมตีเมืองแห่งนี้ ต้องไม่ใช่แมลงธรรมดาและก็อาวุธทั่วๆไป ที่จะช่วยเหลือและปลดปล่อยพวกเราได้
Alma.
ดาบเล่มนั้น กรงเล็บที่ถือมันอย่างชำนาญ เธอคือผู้ที่ช่วยเหลือเมืองนี้ เธอคือผู้ที่ปลดปล่อยพวกเรา ใช่ไหมล่ะ
Yanara.
ฉันยอมรับว่าคุณมีสายตาที่เฉียบคมจริงๆ ท่านปรมาจารย์แห่งเข็ม การช่วยเหลือท่านและมือของท่าน มันคือโชคชะตา
Serraka.
ปกติแล้วข้ามีเข็มที่ต้องดูแลมากมาย แต่ด้วยความกล้าหาญอันน่ายกย่องของเธอ ฉันจะช่วยลับเข็มของเธอให้เป็นพิเศษ ส่งมาให้ฉันสิ คงไม่มีอะไรต้องคิดมากครับ ส่ง needle ของฮอร์เน็ตให้เขาไป ฮอร์เน็ตได้รับเข็มที่ถูกลับจนคมแล้วครับ
Weliani.
เสร็จเรียบร้อยนักรบผู้กล้า ด้วยกรงเล็บของข้า ดาบของเจ้าตอนนี้เปล่งประกาย พร้อมเฉือนทุกอย่างให้ขาดสะบั้น
Da, Sinistra.
ความช่วยเหลือของท่านช่วยฉันได้มากเลย ท่านปรมาจารย์แห่งเข็ม ฉันขอขอบคุณจากใจ ฮอร์เน็ตจะได้รับดาบที่คมกริบไม่รู้ว่า damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ เราไปที่จุดต่อไปกันต่อเลยดีกว่าเราจะลองย้อนกลับมาที่ Bone Blossom กันก่อนครับจากการสั่นไหวนี่น่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลข้างนอกแน่ๆแล้วด้านนอกก็มี monster มาบุกที่ Bone Blossom ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแต่เราก็คงต้องกำจัดเจ้า monster ตัวนี้ก่อนวิธีการจัดการกับมันก็ไม่มีอะไรมากครับสิ่งที่ควรจำข้อเดียวก็คืออย่าเว้นระยะห่างมันมากเกินไปจนมองไม่เห็นตัวของมันครับมันจะมีท่าในการโจมตีเราทั้งหมด3อย่างด้วยกันครับท่าที่1คือการวิ่งชนถ้าเราเว้นระยะกับมันไกลเกินไปแล้วเราไม่เห็นว่ามันกำลังวิ่งชนครับจะทำให้บางครั้งเราไม่สามารถหลบท่านี้พ้นแต่ถ้าเราเห็นว่ามันซอยเท้ากำลังจะวิ่งชนครับก็รอจังหวะเพื่อจะกระโดดหลบง่ายๆท่าที่2กระโดดทับ ไม่ต่างกับท่าพุ่งชนครับถ้าเราเห็นว่ามันกำลังจะกระโดดเพียงแค่แดดถอยหลังแค่นี้ก็หลบพ้นแล้ว ท่าสุดท้ายคือการกระโดดอยู่กับที่แล้วทำให้หินตกลงมาใส่หัวสำหรับท่าหินตกครับเป็นท่าที่บอสส่วนใหญ่แทบจะใช้ทุกตัวสำหรับผมท่านี้ถ้าเราไม่ลนครับและไม่วิ่งมั่วซั่วแค่อย่ายืนใต้ตำแหน่งที่มันจะตกก็ไม่มีทางโดนเราอยู่แล้วครับ วิธีการสู้กับบอสตัวนี้ก็คือเคลื่อนที่เท่าที่จำเป็น ให้ความสำคัญกับการหลบหลีกมากกว่าการโจมตี โดยที่เราจะต้องมองเห็นตัวของมันตลอดเวลาเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันกำลังจะโจมตีอะไรใส่เราเพียงแค่นี้มันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราครับถึงแม้เราจะกำจัดมันได้แล้วครับแต่จากที่เห็นค่ายโบนบอททอมได้ถูกทำลายลงไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นให้เดินทางลงไปที่มอสโกโต้ครับให้ไปทางขวาสุดของแผนที่ครับแล้วใช้ความสามารถนิโดรินที่เราเพิ่งได้รับมาใหม่ครับ ให้เราเข้าไปด้านในครับแล้วหาวิธีการให้เครื่องจักรอันนี้มันทำงาน แล้วด้านขวาจะมีทางลับอยู่ครับ เปิดทางลับแล้วไปต่อเรื่อยๆครับ พอเข้าไปจนสุดเราจะได้พบกับห้องห้องนี้
นั่นใครกัน เจ้าคือผู้ปลดปล่อย หรือคือมัจจุราชมาเพื่อพรากชีวิตข้า
ฉันมีชื่อว่าฮอร์เน็ตนักโทษแล้วฉันเป็นแค่นักเดินทางไม่ได้มาที่นี่เพื่อสังหารท่านทำไมท่านถึงถูกจองจำอยู่ในซากของผู้ถักทอ ท่านคือศัตรูของพวกเขาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ข้ามิใช่ศัตรูของพวกเขา และข้าก็ไม่ได้ถูกจองจำด้วยความอาฆาต ข้าคืออีวะ สิ่งหนึ่งที่ยากจะอธิบาย บุตรแห่งผู้ทักทอ และข้าก็ไม่มีสายเลือดเดียวกับพวกเขาด้วย
ช่างน่าประหลาดแต่ว่าคำอธิบายนั่นท่านกับข้าดูจะเหมือนกัน
บุตรแห่งผู้ถักทองั้นหรือ ใช่และก็ไม่ใช่ ข้ารับรู้ถึงสายเลือดแห่งผู้ถักทอในตัวเจ้า แต่เจ้าแตกต่างจากพวกเขา และจากข้าสิ่งที่แปรเปลี่ยนและผสมผสาน เจ้าเป็นสิ่งใดกันแน่ จงก้าวเข้ามาใกล้ๆสตรีผู้มาเยือน เพื่อให้ข้าได้เข้าใจเจ้าให้แจ่มชัดยิ่งขึ้น
ท่านสามารถมองลึกเข้าไปได้อย่างนั้นเหรอเอวา ทักษะของท่านนั้นเกินกว่าปัญญาของแมลงทั้งหลาย
ทักษะนี้ได้มาโดยมีราคาแลกเปลี่ยน สายตาของข้ารับรู้ได้เพียงผ่านรอยประทับบนจิตวิญญาณเท่านั้น
คุณหมายถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณ หมายถึงหน้าที่ที่ต้องแบกรับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างนั้นเหรอ
รอยประทับ ใช่แล้วคำเรียกเก่าแก่ของผู้ถักทอ เป็นถ้อยคำเรียบง่ายที่พยายามจะอธิบายสิ่งอันลึกซึ้งเกินจะอธิบาย เดี๋ยวก่อน รอยประทับของเจ้ามันคือ สตรีผู้มาเยือน ขอข้าได้มองลึกลงไปอีก เพื่อที่ข้าจะได้มอบความกระจ่างแก่เจ้า
เคยไหมครับ เวลาที่คุยกับคนที่พูดอะไรยากๆ เราไม่ค่อยเข้าใจที่เขาพูดหรอกครับ แต่เราก็เอออเหมือนเข้าใจไปอย่างนั้น ใช่แล้วครับ นั่นแหละครับ เอาด้วยก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่อธิบายความรู้สึกของผมตอนนี้ เหมือนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเลย แต่ก็ต้องตอบตกลงไปครับ เหมือนว่าจะได้รับพลังใหม่มาแบบงงๆครับ อาชีพ hunter ได้ถูกพัฒนาขึ้นครับ คำอธิบายบอกไว้ว่า เมื่อเราโจมตีศัตรูเข้าไปเรื่อยๆครับ มันจะสะสมพลังงาน และเมื่อพลังงานนั้นเต็มครับ needle ของเราเนี่ยจะมีความรุนแรงที่มากขึ้น
น่าทึ่งนัก สภาวะของเจ้านั้นแตกต่างจากแมลงทั่วไปโดยสิ้นเชิง เจ้าเปลี่ยนแปลงได้ แปลเปลี่ยนอยู่เสมอ เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่คุ้มค่ากับชีวิตอันยาวนานของข้าในการได้เห็น หากเจ้าเติบโตได้มากกว่านี้ในระหว่างการเดินทาง จงกลับมาหาข้า ด้วยพลังที่ข้ามี ข้าอาจช่วยเหลือเจ้าได้มากกว่านี้
ขอบคุณมากค่ะเอวา ถ้าฉันเติบโตขึ้นอย่างที่คุณบอก ฉันจะกลับมาที่นี่ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ลองคุยกับเอวาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเงื่อนไขที่จะได้รับพลังจากเอวาเนี่ยต้องทำอะไร ดังนั้นก็ลองคุยกับเอวาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะไม่มีของให้เราแล้วกันครับ น่าจะเป็นของที่ใส่ไอเทมสีเหลืองครับ โดยแยกจากอาชีพออกมา และเมื่อเราเปิดเมนูขึ้นมาครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากไอเทมเมื่อกี้นี้ และแน่นอนว่าเราสามารถใส่ไอเทมสีเหลืองเข้าไปโดยที่ไม่ยึดติดกับอาชีพครับ ผมเลือกที่จะใส่เข็มทิศแล้วกัน งั้นเราลองเปลี่ยนอาชีพกันดูหน่อยครับ เปลี่ยนเป็น Reaper ครับ เป็นอาชีพที่ผมชอบใช้ จะเห็นว่าช่องใส่ไอเทมสีเหลืองที่ผมใส่เข็มทิศไว้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ย้อนกลับขึ้นมาที่ Bone Bottom ครับ กำลังประกอบพิธีกรรมอะไรกันอย่างนั้นเหรอเหล่านักแสวงบุญ พี่น้องของเราผู้โชคร้ายได้ก้าวเดินสู่ความเจ็บปวด เรามารวมตัวกันเพื่อกล่าวคำลาและไว้อาลัยต่อการสูญเสีย ในฐานะผู้แสวงบุญ ผู้ไม่หวั่นเกรงต่อเส้นทางอันตราย แต่การที่ต้องสูญเสียพี่น้อง ก็ทำให้พวกเรารู้สึกโศกเศร้า ร่วมกันขับขานพี่น้องทั้งหลาย ขับขานเพื่อกลบเสียงแห่งความเศร้า ขับขานนามของผู้แสวงบุญผู้โชคร้ายผู้นี้ ผู้ที่การเดินทางยังไม่ทันได้เริ่มต้น มีใครรู้ถึงชื่อผู้แสวงบุญที่น่าสงสารผู้นี้ไหม ถึงแม้ไม่มีใครรู้ถึงชื่อของเจ้า พวกเราก็ยังร่วมกันขับร้อง ขับขานกันเถอะเหล่าพี่น้อง เพื่อผู้ล่วงลับด้วยสิทธิศรัทธาอันแน่วแน่ เพื่อให้ความเจ็บปวดและความทรมานของเขาได้ถูกทิ้งไว้ที่เบื้องหลัง ลาก่อนผู้แสวงบุญตัวน้อย ซากศพของเจ้าจะเป็นหนทางอันมั่นคง ให้แก่ผู้อื่นได้เหยียบย่าง น่าจะเป็นศพที่เกิดจากการบุกของบอสเมื่อกี้ครับ ไอ้ผมมันก็ขี้สงสัยซะด้วยครับ เราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า นี่คือจุดที่เริ่มต้นเกมเลยครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีศพของผู้แสวงบุญอยู่ข้างล่างนี้ด้วยฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ เราจะย้อนกลับมาที่แผนที่ของเกมมัวกันก่อนครับ หลังจากที่เราเข้าทางเชื่อมมาครับ มันจะเปลี่ยนเป็นแผนที่ Sinner Road เข้าไปไม่ไกลมากครับ เหมือนเราจะเจอเข้ากับตั๊กแตนที่ถูกจับขังไว้ กรงที่ขังนี่ดูตัวล็อกเป็นแบบธรรมดาครับ น่าจะหมายถึงว่าสามารถเปิดประตูได้ง่ายๆ ปล่อยฉันไว้ที่คุกนี่แหละนักเดินทาง ดีกว่าที่ฉันต้องยอมรับความโหดร้ายของอาณาจักรนี้ ดีกว่าที่ฉันต้องรู้สึกเดือดดาลแต่ก็ไร้พลังเข้าต่อสู้ การได้เน่าเปื่อยตายไปในคุกโดยที่ไร้ผู้จดจำ มันก็อาจไม่ใช่เรื่องแย่เมื่อเทียบกับคำสาปที่อยู่ในจิตใจของเหล่าผู้คนในฟาลุม งั้นก็ตามใจเจ้าแล้วกันนักโทษ ไอ้ตั๊กแตนตัวเขียวน่าจะเป็นเจ้าชายแหละครับ ถ้ามันไม่มีใจจะต่อสู้ก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้ อย่างที่ฮอร์เน็ตบอกแหละครับ และแล้วผมก็ตามหาชาก้าคนขายแผนที่จนเจอครับ แผนที่ของซินเนอร์โรดราคา 90 ลูกประคำ เตรียมเงินมาให้พร้อมนะครับ ในแผนที่นี้มันดุน่าดู และนี่คือตำแหน่งของชาก้าคนขายแผนที่ครับ มานั่งที่จุด checkpoint ตรงนี้มันจะไม่สามารถเลื่อนขึ้นมาได้ครับ เหมือนติดอะไรบางอย่างอยู่ ให้กระโดดขึ้นไปฟันทางลับที่อยู่ด้านบนซ้ายมือครับ เราต้องตะลุยเข้าไปจนถึงด้านในสุด น่าจะเป็นรากไม้ครับ ที่มันยึดตัวเฟืองของจุด checkpoint แค่นี้ก็ทำงานได้แล้วครับ แต่ปัญหาคือกว่าจะลงมาถึงตรงนี้ได้ ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่พอถึงขากลับผมกลับพบว่าเกมมันแกล้งเราอย่างเจ็บแสบครับ ผมน่าจะใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ แต่มันมีทางลับที่เราเข้ามาได้ง่ายๆ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นทางออกครับ เราต้องฟันมันทิ้ง แล้วตำแหน่งไอ้ทางลับที่ว่านั่น มันก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาเลยครับ รู้สึกเจ็บใจอยู่เล็กๆครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ พอเรามีจุด checkpoint ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ตำแหน่งต่อไปเราจะเจอกับผู้กล้ากามอนผู้สูงศักดิ์ ลุงแกเรียกตัวเองแบบนั้นเนี่ยนะครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้เจ้าเดินทางมาดินแดนต้องสาปนี่ หรือว่าเจ้าเองก็อยากไปที่ป้อมปราการที่อยู่ด้านบน ใช่แล้วอย่าได้เข้าใจผิดเชียว ข้าคือนักผจญภัยผู้กล้าหาญไม่ใช่นักแสวงบุญ ข้าออกเดินทางเพราะมีภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ ร่วมกับสหายของข้าซึ่งเป็นผู้ที่ข้าไว้ใจที่สุด สาซ่า ข้าไม่ได้ไปป้อมปราการเพราะต้องการของมีค่า ไม่ใช่แบบนั้นเลยน้องสาว ข้าต้องการพบผู้ปกครอง เพราะต้องการทวงถามถึงคำตอบ หากจำเป็นข้าก็พร้อมจะใช้กำลังเพื่อหมู่บ้านอันเป็นที่รัก ข้ายอมสละชีวิตตามที่เคยให้สัตย์ปฏิญาณ เงาแห่งเส้นด้ายที่น่าหวาดกลัว ได้กลืนกินและครอบงำชีวิตผู้คน เหลือแค่เพียงพวกเราที่ยังแบกรับความทรงจำของพวกเขา เหลือแค่เพียงพวกเราที่ยังแบกรับความทรงจำของพวกเขา อย่างน้อยเราก็พอรู้ว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้วครับ ถ้าเราต้องการจะไปป้อมปราการ ให้เราเดินทางขึ้นมาทางขวาบนเรื่อยๆครับ จัดการกับศัตรูให้หมดในจุดที่ฮอนเน็ตอยู่ เราจะได้รับ Simple Key น่าจะเป็นกุญแจที่ไขกรงให้กับเจ้าชายตั๊กแตนครับ เพราะกรงนั่นมันใช้ Simple Lock ครับ เพราะว่าไอ้คำว่า Simple Lock ผมนึกว่ามันเป็นการล็อกแบบง่ายๆ แต่ก็เข้าใจผิดนั่นแหละครับ ผมตัดสินใจกลับมาที่เจ้าชายตั๊กแตนก่อนครับ ถึงแม้มันจะไร้พลังและไม่มีใจที่จะต่อสู้ แต่มันก็คือเจ้าชายครับ บังเอิญได้กุญแจมาแล้วก็ไขให้มันครับ มันจะอยู่ที่นี่ต่อหรือออกไปต่อสู้ ก็ให้มันเลือกเองครับ ข้าถูกปลดปล่อยโดยที่ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือเลยสักนิด ฉันไม่ต้องการคำขอบคุณ ฉันบังเอิญได้กุญแจมา ถ้าหากเจ้าต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อไป จนกว่าเจ้าจะเน่าตายแล้วก็ มันก็คือเรื่องของเจ้า ไม่หรอก ข้าจะออกไป ในเมื่อข้าสามารถออกไปได้แล้ว ข้าจะทำตามความปรารถนาเดิม ถึงแม้ว่าข้าจะเคยหลีกหนีมันไปแล้วก็ตาม งั้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเจ้าแมลงตัวสูง ฉันก็ไม่อยากจะซักไซ้อะไรเจ้าหรอก เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีภาระที่ต้องแบกรับ ไปกันต่อครับ เราจะไปจนสุดทางขวาของแผนที่ซินเนอร์โรดเลย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่านี่มันตัวอะไร
ข้าเห็นท่านแล้ว ข้าเห็นสิ่งที่ท่านทำ ผู้ทรงพลัง แม้จะตัวเล็ก แต่พิษสงร้ายกาจ กลิ่นของท่านเก่าแก่ดุจตำนาน ข้าเฝ้ารู้สึกได้ ข้ามาเป็นเจ้านายของข้า และข้าขอจำนนต่อท่าน ข้าขอเป็นผู้รับใช้ผู้ต่ำต้อยของ ท่าน
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นเจ้านายของใคร หากว่าการกำจัดปีศาจร้ายได้ช่วยเหลือเจ้าเอาไว้ นั่นก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น อย่างนั้นก็ขอลาก่อน
ลาก่อนงั้นหรือ ไม่ ผู้แข็งแกร่งย่อมครอบครองผู้อ่อนแอ และผู้อ่อนแอก็ต้อง รับใช้ ข้าเป็นของท่านแล้ว ท่านนายหญิง และท่านต้อง ปกป้องข้าด้วย ดาดา ดูสิ่งที่ข้าได้สร้างไว้ณที่นี้ เตรียมพร้อมแล้วเพื่อการมาเยือนของนายหญิงของข้า นายหญิงผู้ทรงพลัง ระหว่างที่ท่านออกล่า ข้าจะปลูกสิ่งที่มีประโยชน์ต่อท่าน ตันตาตา แต่การเติบโตนั้นต้องใช้เวลา กลับมาหาข้า นะนานาในไม่ช้า แล้วท่านอาจได้สิ่งที่ข้าปลูกไว้
จริงๆผมก็อยากจะพูดว่าหลังจะออกล่าไปพักใหญ่แล้วกลับมาที่นี่ แต่เรื่องจริงก็คือออกจากห้องนี้ไปแล้วผมก็ตายถูกส่งกลับมาที่นี่ทันที และดูเหมือนว่าจะมีของตามที่สัญญาไว้อยู่ด้วยครับ สิ่งที่เราได้รับก็คือ Silk Eater หลังจากนั้นให้ออกจากซินเนอร์โรดครับ และมาที่เชลวูด ทางด้านซ้ายสุดจะมีจุดเชื่อมต่อไปยังแผนที่บลาสติฟ ซึ่งถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้มันจะขึ้น act ที่ 2 มันก็คงกำลังจะหมายความว่าความยากจะถูกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และแล้วเราก็เจอชาก้าคนขายแผนที่ แผนที่ของบรัสติฟราคา 70 ลูกประคำครับ จัดแผนที่มาให้ไวเลยชาก้า และนี่คือตำแหน่งของชาก้าคนขายแผนที่ครับ เราจะต้องหาทางขึ้นไปทางด้านขวาบนสุดของแผนที่ เป็นจุดที่ main quest ของเราอยู่นั่นแหละครับ เข้าไปด้านในเราจะเจอกับนักแสวงบุญ2ตัว ประตู โอ้ ประตูสู่นครศักดิ์สิทธิ์ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าของพวกเราแล้ว เรามาใกล้แล้ว ผู้ทรงพลังทั้งหลายที่อยู่เบื้องหลังของประตู พวกเราขอวิงวอนต่อท่าน โปรดเปิดทางให้กับพวกเราเหล่านักแสวงบุญ ได้ไปถึงยังจุดหมายของพวกเราด้วยเถิด ไม่เห็นจะมีคนเฝ้าประตูรับฟังคำวิงวอนของคุณเลย ฉันเองก็อยากเข้าสู่นครศักดิ์สิทธิ์ คุณพอจะมีวิธีการอื่นเพื่อเปิดประตูบ้างไหม อาวุธหรือว่ากุญแจก็ไม่สามารถเปิดได้ เขาว่ากันว่าต้องใช้ระฆังเสียงของระฆังศักดิ์สิทธิ์ถึงจะสามารถเปิดทางได้ ระหว่างการเดินทาง ฉันได้เจอระฆังใบใหญ่หลายใบ ฉันได้ตีระฆังพวกนั้นหมดแล้ว แต่ประตูที่นี่ก็ยังคงปิดอยู่ ยังพอจะมีวิธีอื่นอีกไหม ที่จะทำให้เราผ่านไปได้ พอมันพูดแบบนี้ผมชักไม่มั่นใจครับ กลัวว่าเพื่อนๆจะไม่ขึ้นแบบผม เพราะไอ้คำว่าตีระฆังไปแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ผมเดามันหมายถึงระฆังที่อยู่บนม้านั่งของจุด checkpoint เพราะว่าผมไม่เคยเห็นระฆังที่ไหนที่ตีได้เลยนอกจากที่นั่น อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ถ้าใครไม่เหมือนผมก็ลองไปเปิดจุด checkpoint ให้หมดก่อนครับ ระฆังถูกตีไปหมดแล้วเหรอ หลังจากนั้นต้องบรรเลงดนตรี เสียงดนตรีจะปรับเสียงระฆัง แล้วหลังจากนั้นประตูก็จะถูกเปิดออก มันต้องเป็นเจ้าเท่านั้น น้องสาว เจ้าผู้นำพรมาขับขานบรรเลงดนตรีเถิด แล้วเราจะติดตามเจ้าไป หน้าที่ของเราก็คือเล่นดนตรีจากนิโดลินครับ โดยการกดปุ่ม Y ค้างไว้ มาถึงตรงนี้ผมยอมรับเลยครับ ว่าตอนที่เล่นผมทำอะไรไม่ถูก งงที่อยู่ดีๆมันก็โผล่ออกมา งงที่อยู่ดีๆมันก็โจมตีใส่ฮอร์เน็ตครับ พร้อมกับผู้แสวงบุญด้วย และก็อย่างที่เห็นครับ สภาพของฮอร์เน็ต ก็จะจบลงอย่างน่าเศร้าแบบนี้ มาเริ่มกันใหม่ครับแล้วมาดูวิธีการที่ผมใช้จัดการมันกันดีกว่า สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำก่อนต่อสู้ครับใจเย็นๆเจ้าบอสตัวนี้เป็นตัวที่อ่านทางได้ไม่ยาก ถึงจะอ่านทางมันได้ไม่ยากครับแต่ท่าโจมตีของมันก็เพิ่มอุณหภูมิให้หัวของเราไม่น้อยแน่นอนครับ มาค่อยๆดูวิธีการจัดการมันไปพร้อมๆกันครับ ท่าโจมตีแรกคือการที่มันกระโดดสูงขึ้นครับแล้วเอากระดิ่งฟาดลงมาใส่เราเพียงแค่เราเดินถอยหลังเล็กน้อยหรือแดดไปด้านหลังของมันครับพอมันถึงพื้นครับให้เราหันกลับมาแล้วโจมตีใส่มันแค่2ครั้งเท่านั้นครับถ้าโจมตีที่2มันจะควงกระดิ่งรอบตัวของมัน มันจะเริ่มต้นใช้ท่านี้โดยการหมุนกระดิ่งรอบมือมันก่อนครับให้เราแดดถอยหลังมาทันทีเพราะรัศมีในการควงของมันจะใหญ่ขึ้นครับแล้วให้เราย้อนกลับมาโจมตีมันแค่1ครั้งครับ จำง่ายๆถ้ากระโดดทุบของมันเราจะโจมตี2ครั้งส่วนการโจมตีอื่นของมันครับเราจะโจมตีใส่มันแค่ครั้งเดียวมาต่อที่เฟส2กันครับเมื่อกระดิ่งของมันมีไฟลุกขึ้นมาครับนั่นคือการเข้าสู่เฟส2พอไฟปะทุระเบิดขึ้นให้ถอยหลังทันทีเพราะว่ามันกำลังจะควงกระดิ่งครับและรอบนี้จะเพิ่มความพิเศษในท่าของมันเข้าไปอีกมันจะปล่อยรัศมีของความร้อนครับมาที่ตัวของเราเราจะต้องมองหาช่องว่างครับแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้น ท่าต่อไปคือท่ากระโดดทุบกระดิ่งแบบอัปเกรด หลังจากที่มันทุบกระดิ่งแล้วครับจะมีไฟลุกขึ้นมาบนพื้นด้วยเช่นเคยอย่างที่ผมบอกครับให้ถอยหลังหรือแดดไปข้างหลังของมันแล้วหลังจากนั้นให้เรากระโดดขึ้นโจมตีใส่ส่วนหัวมัน1ครั้งลงมาบนพื้นโจมตีใส่ตัวมันอีก1ครั้งสำหรับผมแล้วนี่คือจังหวะเดียวที่โจมตีใส่มันอย่างปลอดภัยที่สุดในเฟส2ถ้าเราไม่รีบโจมตีมันเฉพาะจังหวะนี้จะปลอดภัยที่สุดต่อไปครับท่าโจมตีลำดับที่3ในเฟสแรกมันก็ใช้ท่านี้โจมตีบ้างเหมือนกันนะครับสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเฟส1กับเฟส2ครับในเฟส2เนี่ยหลังจากขว้างกระดิ่งมาแล้วจะมีการระเบิดรอบๆกระดิ่งด้วยผมแนะนำว่าถอยห่างออกมาดีกว่าครับท่านี้ความเสี่ยงมันสูงเกินไปและอย่าไปเสี่ยงโจมตีใส่มันเลยครับ ท่าโจมตีที่4ท่าสุดท้ายในเฟส2ครับเป็นท่าที่มันจะพุ่งใส่เราเป็นเส้นตรงจากบนพื้นครับโดยที่มันจะชาร์จกระดิ่งให้ไฟลุกอยู่ด้านหลังของมันแล้วมันก็พุ่งออกมาแล้วหลังจากนั้นจะมีเปลวไฟพุ่งออกมาเป็นเส้นครับตามทางที่มันพุ่งไป เพียงแค่เรากระโดดครับแล้วก็แดดกลางอากาศไปด้านหลังของมันและผมแนะนำว่าท่านี้ไม่ต้องเสี่ยงไปโจมตีมันหรอกครับสำหรับเฟส2นี้การโจมตีทั้ง4ท่าของมันหลบให้ชำนาญที่สุดครับแล้วโจมตีใส่มันเฉพาะตอนที่มันกระโดดแล้วทุบลงพื้นแค่นั้นแน่นอนว่ามันจะเป็นไฟที่เราต่อสู้โดยใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับถ้าเทียบกับเราต้องกลับไป checkpoint แล้วมาต่อสู้ใหม่อีกครั้งครับ เชื่อผมเถอะ วิธีนี้เร็วกว่าเยอะ เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผมให้คำแนะนำในเกมนี้ครับ ให้ความสำคัญในการหลบหลีกไม่ใช่การโจมตี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพลาดเพียงครั้งเดียวครับ คุณอาจจะลนและที่ทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า ฉะนั้นใจเย็นๆครับ แล้วหาจังหวะเล่นที่ง่ายและปลอดภัยที่สุด และถ้าเพื่อนๆต้องการหาจังหวะในการเติมพลัง จังหวะที่ดีและปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือจังหวะที่มันโจมตีใส่เรา โดยการพุ่งเป็นเส้นตรงบนพื้นครับ ตอนที่มีไฟลุกนี่แหละครับ จังหวะเติมพลัง แต่สำหรับเพื่อนๆที่มี skill play สูงกว่าผมครับ แล้วรู้สึกว่าโจมตีได้จังหวะเดียวมันช้าไป ผมเพิ่มจังหวะโจมตีให้อีกจังหวะหนึ่ง จังหวะที่มันจะขว้างกระดิ่งครับ ให้เข้าไปใกล้ๆตัวของมัน รอให้กระดิ่งที่อยู่บนพื้นระเบิดออกก่อนครับ หลังจากนั้นกระโดดหลบทันทีและโจมตีใส่หัวของมันหนึ่งครั้ง พอเราลงพื้นก็โจมตีที่ตัวอีกหนึ่งครั้งครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้ครับ เพราะความเสี่ยงมันสูง แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอาอยู่แล้วก็จะทำให้จัดการมันได้เร็วขึ้น ก็ลุยเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเฟส 3ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตมันครับ มันจะร้องขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ปล่อยท่าที่มันคิดว่าพิเศษ นั่นก็คือการควงกระดิ่งอย่างต่อเนื่อง ถ้ามาถึงตรงนี้ได้แสดงว่าใกล้จะจัดการกับมันได้แล้วครับ อย่าลน มีสมาธิและอดทนเข้าไว้ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถจัดการมันลงได้ และตรงนี้เพื่อนๆระวังไว้หน่อยนะครับ อย่ามัวแต่ดีใจเพลินเหมือนผม เพราะเลือดจะหายไป 3 ขีด และจะทำให้กลับจุด checkpoint เอาได้ง่าย ๆ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย เอาละครับ และแล้วตอนนี้ประตูสู่นครศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถูกเปิดออกเรียบร้อย ฮอร์เน็ตกำลังก้าวเข้าสู่ act ที่ 2 จะมีความโหดร้ายแบบไหนรอเธออยู่ ไว้เราค่อยกลับมารับชมกันในตอนต่อไป อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ